โอ้โห นี่ฮะคือกล้วยไม้เอื้องผึ้งของน้าเล็กที่ เอามาอนุบาลไว้นะจนในที่สุดเขาก็สมบูรณ์เต็มที่นะ น้าเล็กจะไม่ได้ปลูกใส่กระถางแบบนี้ระยะยาวนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาย้ายลงไปผูกเกาะกับขอนไม้ และจะเอาไปแขวน นะให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะ เพราะว่าเขาคงไม่ชอบหรอกการอยู่ในกระถางแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้น้าเล็กก็จะมาย้าย กล้วยไม้เอื้องผึ้งนะ มาผูกเกาะตอนะหรือว่าขอนไม้เนี่ย ผูกเกาะไว้อย่างนี้แล้วก็เอาไปแขวนให้อยู่ในธรรมชาตินะเพราะว่าเราปลูกไว้กับ กาบมะพร้าวนี่คือเอามาอนุบาลไว้นะ จนเขาสมบูรณ์พร้อมที่จะ ออกสู่ธรรมชาติแล้วน้าเล็กก็จะ เอากลับไปสู่ธรรมชาตินะ ไปแขวนใส่ตอไม้ แล้วเราต้องรีบทำในช่วงนี้เพราะเดี๋ยวต่อไปจะมีฝนนะโดนน้ำโดนอะไรเขาจะได้เจริญเติบโตโดยธรรมชาติของเขาเอง พอถ้าเราทำหน้าฝนรากเขากำลังเดินดีๆแล้วมันจะทำให้ชะงักนะ ช่วงนี้รากเขาพักตัวอยู่นะ หน้าแล้งเนี่ยจะพักตัวอยู่ เดี๋ยวน้าเล็กจะ ย้ายใส่กระถางอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีมากอะไรมากมายเนี่ย ก็มี ขอนไม้นะ ที่ถือว่าแข็งแรงนะ แล้วก็ เชือกฟาง แค่นั้นแหละ แล้วก็กรรไกรตัด เดี๋ยวไปจัดการกันเลย เดี๋ยวเราก็จะ แยกออกจากกระถางเลย นี่ที่เราปลูกเนี่ย เห็นไหม รากเขาก็จะเดิน เกาะขอบนอก อะไรก็จะงัดออกมาเลย โอ้โหนี่เขาเกาะมันมีกะลาด้วย เนี่ย รากของเขาจะเป็นแบบนี้ มีหน่อใหม่เกิดขึ้นด้วยเนี่ยแดงๆอยู่เนี่ย หน่อใหม่ๆ เดี๋ยวนั้นเลยก็จะหามุมเกาะที่ถือว่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ย กะวางให้เขาได้อยู่สบายๆเลย ทีมก็ต้องมีศิลปะด้วยนะว่าเราจะให้มันยังไงดี เราไม่ต้องกลัวเขาจะร่วงนะรากที่เขาออกมาใหม่ไอ้พวกนี้รากเก่าเนี่ย มันไม่ทำงานแล้วนะพวกนี้ตัดทิ้งได้นะหรือว่าจะปล่อยไว้ก็ได้ เนี่ยรากที่ยังจะใช้เห็นไหมเนี่ยรากที่ งอกใหม่เนี่ยขาวๆเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเขาจะเป็นรากอากาศ คือไม่จำเป็นที่จะต้องเอากาบมะพร้าวหรืออะไรมาหุ้มนะเพราะว่าเขาต้องการที่จะ รากเขาจะไปเกาะเฉยๆ ไม่ได้ไปซุกในไปหาอาหารข้างในไม่ใช่คือรากเขาจะเป็นรากอากาศอยู่ข้างนอกหุ้มกับ พวกไม้ต่างๆเนี่ยแค่นี้ จริงๆแต่สำคัญคืออย่าปล่อยให้แห้งเกินไปนะ เพราะว่าไม้ตัวเนี้ย มันไม่ได้อุ้มน้ำมันไม่ได้อมน้ำมันไม่ได้มีความเย็นจาก เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปถ้าต้นไม้ทั่วไปเนี่ยมันจะมีความเย็นอยู่เนื้อในของมันเพราะต้นไม้ต้องมีน้ำอยู่แล้วใช่ไหมฮะต้นเป็นๆมันก็จะมีความเย็นของมันภายในแล้วเปลือกของเขาก็จะ เหมือนกับ ไม่ได้อมความร้อนอะไรมากมายมันก็จะชุ่มชื้นอยู่ นั้นเราก็ต้อง ใหม่ๆเราก็ต้องรดน้ำนะ รดน้ำให้มันชุ่มอย่าปล่อยตากแดดถ้าปล่อยตากแดดเนี่ย มันแห้งมาก นะ พวกนี้เขาถึง พยายามอยู่ใน อาจจะเป็นโรงเรือนหรือว่าแสงพรางแสงบ้าง เดี๋ยวนั้นเลยก็จะผูกนะใช้เชือกฟางนี่แหละผูก การใช้เชือกฟางนี่ก็จะดีอย่างตรงที่ว่า มันไม่ไป อะไรที่ว่า ทำลายเนื้อไม้เนื้อของไม่ว่าจะเป็น ขอนไม้ตอไม้หรือว่า เนื้อของกล้วยไม้ เพราะว่าผ่านไปสัก 2-3 เดือน เชือกฟางนี่มันก็จะหลุดลุ่ยขาดไปเอง กล้วยไม้เขาก็จะเกาะยึดกับ ท่อนไม้เองหรือว่าตอไม้หรือว่าขอนไม้เอง แต่เราก็จะผูก แค่ไหนก็เอาแค่พออยู่แค่นั้นแหละไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมาย เนี่ย แค่มันไม่ร่วงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โดนลมพัดมาไม่ร่วงนะอยู่นิ่งแค่นี้จบ นะแล้วก็ หาที่แขวนเอาไปแขวนกับ ราวไม้หรือว่า พิงกับต้นไม้ก็ได้นะ ง่ายๆนี่ก็เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ โม้ซะเยอะกว่ามาดูการผูกลวดเพื่อที่จะเอาไปแขวนนะ แล้วก็จะผูกไว้ที่ด้านหลังเห็นไหม เนี่ย ก็สามารถที่จะแขวนกับ ราวได้หรือว่า พิงกับต้นไม้ได้นะแต่ถ้าก็พิงกับต้นไม้เขาจะเหมือนกับว่าเขาอยู่ในธรรมชาติจริงๆอยู่ใกล้เคียงกับธรรมชาติเดี๋ยวน้าเล็กจะไปหามุมที่จะ เกาะเขาไว้ ต้องไปตอกตะปูแขวนไว้ เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ฮะมุมที่น้าเล็กเอามาผูกเกาะก็จะเป็นแบบนี้ ให้มันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับพวกของมัน นั่นว่าจะเป็นสับปะรดสีหรือว่า กล้วยไม้อื่นๆหรือว่าโหย่าเนี่ย เขาจะมีบรรยากาศของเขา เราก็ต้องสังเกตว่าถ้าพวกไม้พวกตระกูลนี้มันอยู่ได้นะ เนี่ย กล้วยไม้ป่าพวกนี้มันอยู่ได้เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ต้องอยู่ได้เหมือนกันเห็นไหมนี่ อันนี้ก็เป็นตระกูลเอื้องสายนะ ตรงนี้ข้างล่างนี่เอื้องโมก นี่แหละ ธรรมชาติสวยๆนะเราก็รอว่าฝนตกมานะนี่ฮะ นี่แหละสวนป่าของน้าเล็กก็มันก็เหมือนกับเป็นสวนของการทดลอง นะให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ ว่ากล้วยไม้มันชอบอยู่อย่างนี้แล้วมีดอก หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนรู้กันไปนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ